ผมมีพระสมเด็จ7ชั้นวัดเกศไชโยมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นพระสมเด็จยกช่อฟ้าปี 2534 นะครับนี่7ชั้นจะนิยมนะครับ สภาพสวยนะครับ สวยสมบูรณ์ พิมพ์คมชัดนะครับ ใครที่พลาดองค์ที่แล้วนะครับ สมเด็จวัดเกตนะครับ นี่ด้านหลังยังเห็นหมึกปั๊มนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ 220 รวมส่งนะครับ เป็นพิมพ์ 7 ชั้นนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ลักษณะนะครับ มา คมชัดนะเส้นฐานแบบนี้นะครับ สายพระสมเด็จไม่ควรพลาดนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 220 รวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับ เป็นยกช่อฟ้าปี 34 นะครับ ก็สร้างต่อจากประวัติศาสตร์ 31 นะครับ นี่สวยไม่แพ้กันนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มีหมึกปั๊มนะครับ เราดูรอยขัดนะครับ นี่พื้นด้านหลังเดิมๆแบบนี้นะ ก็ใส่ตลับขึ้นคอได้นะครับ ออกวัดเกศไชโยด้วยนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ พระสมเด็จ 7 ชั้นยกช่อฟ้าปี 34